สวัสดีเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ ตรงกับวันที่น่าจะวันที่ 26 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ 2568 ครับ มื้อนี้สิมาเว้าจาเรื่องการเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง สิ่งที่ควรรู้ก่อนการทำนานะครับ พี่น้องหลายผู้หลายคนก็มีการวางแผนไว้อย่างดีครับ ตั้งแต่การเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ การเลือกพันธุ์ในการเพาะปลูกเนาะ บางพื้นที่ก็มีการใส่ปลูกข้าวนาปรังนะครับ บางพื้นที่ก็ใส่ข้าวนาปีนะครับ แต่บางพื้นที่ก็ใส่ข้าวนาปรังในรอบนาปีนะครับ แล้วแต่พื้นที่เนาะครับ บางพื้นที่ มันอาจจะมีน้ำท่วมขังนะครับพี่น้อง น้ำท่วมขัง หรือน้ำสิมาท่วม จำเป็นต้องได้ใส่ข้าวนาปรังเพื่อเก็บเกี่ยวออกก่อนน้ำมานะครับ หลายคนหลายฝ่ายก็ต่างมีวิธีการจัดการของตัวเองไปนะครับ แต่มันมีแต่ว่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหลายอันหลายอย่างเนาะ มีข้อจำกัดนะครับ สิ่งใดที่เราเคยเฮ็ดมาตามบรรพบุรุษ ถามว่าผิดบ่ บ่ผิดครับพี่น้อง แต่ว่ามันขาดการอัปเดตเนาะ ขาดการอัปเดต ขาดการเรียนรู้ มื้อนี้ผมสิมาเว้า ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการทำนาปรังในช่วง นาปี หรือในทำนาปีในช่วงนาปรังนะครับ ในรอบของนาปรังที่ผ่านมาครับพี่น้อง หัวข้อที่ 1 วันนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อการทำนาปีหลังจากนาปรังนะครับ ล่าสุดนี่พี่น้องครับ มีข่าวครับมาอัปเดตเนาะ เพิ่น ปลูกข้าวนาปรังนะครับ ปกติบัดนี้ ข้าวหอมมะลินะครับ 105 หรือกข15เนาะ จากปีที่ผ่านมา มันเป็นราคาแฮงเนาะครับ มันเป็นราคา บัดนี้ เพิ่นก็ได้เอาข้าวกข15หรือข้าวมะลินี่ครับไปปลูกนะครับ โดยปกติเพิ่นสิปลูกข้าวนาปรังอยู่แล้ว บัดนี้การจัดการเนี่ยมันบ่ดีมากพอเนาะพี่น้อง ข้าวมันมี การร่วงหล่นข้าวนาปรังนะบ่ว่าพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับ มันมีการร่วงหล่นในพื้นที่การเฮ็ดนาอยู่แล้ว เมื่อเราไถหว่านใหม่เนี่ยครับ เมื่อเราบ่เตรียมดินให้ดีนะครับ หรือการ ต้องสูบน้ำใส่เพื่อให้เมล็ดพันธุ์มันแช่มันเน่าให้ได้มากที่สุดเนาะครับ ทีเนี้ยมันก็สิงอกขึ้นมาใหม่พร้อมกันกับข้าวที่เราหว่านลงไปใหม่พี่น้องบัดนี้ โอ้ยนี่ครับ ล่าสุดก็เป็นข่าวนะครับ ไปขาย ว่าสิอยากได้ราคาดี มันก็บ่แม่นเดะบัดนี้พี่น้องครับ เอาไปเอามา เป็นข้อหาข้าวมะลิปนเปื้อนพุ่นเด้พี่น้อง ข้าวมะลิปนเปื้อน เนาะ ปนเปื้อนหยังเพราะว่าเขาซุมื้อนี้มันมีน้ำยาเทสอยู่แล้วครับตั้งแต่ใดแต่ไรครับน้ำยาเทสข้าวอ่อนข้าวนุ่มนะครับ น้ำยาเทสสีของข้าวนะจะรู้เลย มันเป็นข้าว แข็งหรือข้าวไม่แข็ง นะครับ สุดท้ายแล้วก็ ว่าสิได้ราคาดีก็เฮ็ดมักง่ายได้ยากคักลำบากเลยดีสุดท้ายก็ซื้อเป็นข้าวรวมคือเก่าครับก็ตีเป็นข้าวไก่ข้าวรวมนะครับเป็นแป้ง เฮ็ดเป็นแป้งเป็นหยังไปนะครับก็บ่เป็นข้าวที่จะสามารถสี ขายเป็นข้าวสารนะครับหรือข้าวส่งออกเนาะ ข้าวมะลินี่พี่น้อง จริงๆแล้วเนาะโซนนาปรังเนี่ยถามว่าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้แต่ว่าคุณต้องมีการจัดการให้ดีครับ คุณต้องจัดการข้าวที่มันปนน่ะให้ได้ครับ คุณถึงจะเอาข้าวมะลิมาหว่านนะครับพี่น้อง เพราะหยัง เพราะว่า ข้าวนาปรังมันเป็นพืชที่ ทนทานมากเลยนะพี่น้องคันเทียบข้าวเนี่ยข้าวน่ะมันคือพืชแบบอยู่ในตระกูลหญ้าเนาะ มันมีความแข็งแรงนะครับมีความทนต่อแล้งน้ำท่วมเนี่ยมันสิเกิดได้ของมันคือเก่าครับถ้าจัดการบ่ดีนี่มันจัดการดีปานใดก็ยังมีแน่เนาะปะปายเนาะ เอาข้าว มะลิมาปลูกสุดท้ายมันก็ปนกลายเป็นการเจือปนสุดท้ายก็บ่สิได้ราคาก็เสียเวลา เฮ็ดต้องบักโดนแล้วก็สุดท้ายก็ไปขายก็ได้ราคาต่ำๆ เป็นข้าวรวมคือเก่า เนาะ ถ้าข้าวมะลินี่ครับก็ต้องยกให้ทางขาโคกนะครับ หรือพื้นที่ที่ ชลประทานมันเข้าบ่ฮอดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดข้าว เป็นทางพวกโซนดินทรายจั่งซี้แหมพี่น้องดินทราย พวกขาโคกพวกมันบ่มีน้ำเป็นคลองบ่ได้ติด ชีไม่ได้มีคลองชลประทานผ่านหมู่นั้นเขาเจ้า มันทำได้ปีละครั้งนะข้าวก็คือมันทำได้เฉพาะข้าวที่ไวต่อช่วงแสงนะครับคือพวกข้าวนาปีเนาะเอิ้นง่ายๆก็คือข้าวนาปีพวกข้าวมะลิ105นะครับหรือข้าวมะกข15หรือพวกกข6พวก ข้าวเหนียวก็ ต่างๆนะครับที่เป็นของนาปีเนี่ย พวกนั้นน่ะโอกาสการปนเปื้อนโอกาสที่มันสิปนน่ะมันน้อยเพราะว่าช่วงระยะ ทิ้งช่วงมันโดนครับ เมล็ดพันธุ์นี่อาจเกิดการบอดเกิดการหยังได้เนาะ ในปีก่อนๆน่ะแม่นสิเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใส่ข้าวจากใส่ข้าวเหนียวมาใส่ข้าวเจ้าสลับกันก็ได้ครับบ่เป็นหยังมันปีละเที่ยโอกาสปนเปื้อนมันแทบจะบ่มีนะครับ ระยะ พักหน้าดินมันก็โดนนะครับก็คือ คันเทียบแล้วก็คือคันข้าวอันนี้ขอแนะนำเนาะครับ คันสิใส่ผู้ใดเคยใส่ข้าวนาปรังอยู่แล้วนะครับอย่าเอาข้าวมะลินะครับ มาปลูกเนาะ แนะนำเลยอย่าเอาข้าวมะลิมาปลูก เพราะว่าหันเฮาเฮ็ดทำกินไม่ได้ว่านะครับ มีข้อยกเว้นก็คือ ถ้าคุณทำกินโอเคได้เนาะ ได้ ถ้าคุณทำกิน แต่ถ้าคุณทำไปขาย แล้วคุณทำมาแล้วคุณเอาไปขายตามโรงสีนะครับ โรงสีบ้านเฮาสิมีโรงสีหลายประเภทครับ คันข้าวนาปรังเขาเอิ้นท่าข้าวนะครับ คันข้าวนาปีเขาเอิ้นโรงสีแถวบ้านผม โรงสีพวกโรงสีต่างๆ โรงสีที่มันบ่ใหญ่นะครับ เขาเจ้ารับซื้อมาแล้วเขาก็ไปส่งโรงสี โรงสีรับซื้อข้าวที่ไม่ใช่โรงสีสีข้าวอ่ะพี่น้อง มันมีหลายเนี่ย ก็สิมีชาวบ้านกลุ่มแบบเนี้ย ก็คือเอาข้าวมะลินี่ ในกลุ่มรอบนาปีนี่ ใส่นาปรังแล้วมันใส่ข้าวมะลินี่ บัดนี้มันก็มีการปนเปื้อน ก็เฮ็ดไว้กินแหละ บัดนี้เอาไปขายบัดนี้ เอาไปขาย หันเป็นบอกว่าเป็นข้าวมะลิ เขาเจ้าสีตรวจเด้ครับพี่น้อง สีเบิ่งเม็ดเนาะ กะเทาะออก เบิ่งลักษณะเมล็ด ตรวจน้ำยาเนาะ เขาเจ้าประสบการณ์เนาะ ของโรงสีรับซื้อข้าว มันก็ซื้อมาโดน เขาเจ้าก็ฮู้เด้อ เอ้า มันปนข้าวนะนี่ ข้าวปนเด้อนี่ รู้ทันที บัดนี้เมื่อปนมันก็ขายในราคาข้าวมะลิบ่ได้ ราคาก็กดลงมา ก็ตีเป็นข้าวรวม มันเฮ็ดให้โรงสีเนี่ยที่เขาจะซื้อข้าวในครั้งต่อไปเนี่ย เขามีความยิ่งเข้มข้นมากขึ้น บัดนี้พี่น้องเฮานี่ ผู้ที่เฮ็ดข้าวนาปีอยู่แล้วเนี่ยพี่น้อง เกิดความเสียหาย เกิดความเสี่ยง เพราะว่า โอ้ย ตอนเนี้ยข้าวจักว่าแม่นข้าวอิหยังนี่ แยกบ่ออกเลยครับ ตอนนี้ แต่ว่ามันก็มีวิธีเทสน้ำยาเหมือนเดิมนะ เรื่องเมล็ดข้าวเนี่ยมันดูไม่ได้หรอก แต่มันเทสน้ำยา มันจะรู้ว่าเป็นข้าวอะไรครับ เมื่อเทสน้ำยาปุ๊บมันจะรู้เลยว่ามันเป็นข้าวอะไร ข้าวพื้นนุ่ม พื้นอ่อน พื้นแข็ง เนี่ยมันจะทราบ แต่ดูเมล็ดน่ะไม่ได้หรอก ดูเมล็ดเนี่ยดูแทบไม่ออกนะครับ แต่โรงสีเขาก็ตรวจได้คือเก่า แต่ว่าผลกระทบก็คือชาวนาเนี่ย ผู้ที่เขาเจ้าเฮ็ดนั่น ข้าวนาปี ปีละเทื่อ ปีละเทื่อเนี่ย โอกาสที่เขาสิถูกกดราคาเนี่ย มันมีสูงเนาะ ถามว่ามันทำให้โรงสีระแวงมากขึ้นครับพี่น้อง มันเป็นแบบนี้เนาะ พออยากซื้อ พอบ่อยากติก็อยากสิหาเรื่องติแหน่จั่งซี้ครับ มันก็เลย เขาก็ต้องระวังโตเนาะ มันก็ระวังเนาะ เพราะว่ามันก็ความเสียหายของเขาเนาะ คือกัน เขาก็ต้องระวังโตของเขาคือกัน โรงสีก็ได้ อันนี้มาเว้าจาสู่กันฟังครับ เรื่องปลูกข้าวนาปีนะครับ ในรอบนาปรังเนาะ ถามว่าปลูกได้นะครับ ปลูกเอาไว้กินเนาะ หันปลูกเอาไปขาย อย่า บ่แนะนำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเหลือโตนเกษตรกรผู้เพิ่นเฮ็ดนาปี ปีเทื่อเดียว มันเหมือนเฮาเฮ็ดข้าวบ่ได้คุณภาพแล้วเอาไปขายแล้วเฮ็ดให้ฉุดข้าวที่นาปีที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ปีละเทื่อนี่ต่ำลงมาเนาะครับ พี่น้องขอแนะนำเนาะ อันนี้เฮ็ดไว้กิน ทำกินไม่เป็นไรครับ อย่าทำขายเนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าจาประมาณนี้พี่น้องครับ อ่ะ บ่เจ็บบ่จนสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ